สบายดีพี่น้องครับมื้อนี้นะเข้ามา ถึงร้านสาขาใหญ่เลย ทุเรียนครับเชนทุเรียน อันนี้ทุเรียนใช่ไหมนี่ นี่ครับ นี่สาขาใหญ่อยู่นี่ครับสุขุมวิท ร้านเชนทุเรียนครับตอนนี้เราอยู่ร้านเชนทุเรียนพี่น้อง วันนี้ บางๆอยู่เบาๆอยู่ นะครับ นี่ครับ ร้านใหญ่ครับ ใหญ่มากอันนี้ ดูพี่น้อง ที่นี่พัทยาใต้นะครับร้านเชนทุเรียนนะครับร้านเชนทุเรียนร้านใหญ่ ที่ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะ ขายหมดครับ หมดขายดีมาก เนาะ เออพากันดูเลยครับพา มาชมเลยครับร้านใหญ่ครับ ร้านใหญ่ที่สุดเลยครับแถวย่านนี้นะครับ นี่ครับโอ้ ทุเรียนนะครับพี่น้อง คนจีนนะครับเข้ามาเยอะ บอกไม่ทันนะครับพี่น้อง ขนาดคน มันไม่ค่อยเยอะครับ หมดครับขายดีมากเลย หมอนทอง วันหนึ่งขายเยอะดูสิพี่น้อง เบิ้งพี่น้องเบิ้งคุณ ส่วนทุเรียน ที่แก่แล้วนะ ครับโอเคขายดีมากเลย จะหมดร้านแล้ว คนไม่ค่อยมีแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับผม ทุเรียนสุกไม่ทัน ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเลยครับนี่ครับ ที่นี่พัท สุขุมวิทครับพัทยาใต้ นี่เลยร้านเชนทุเรียนครับที่นี่ ร้านใหญ่ครับ ผ่านไปผ่านมาแวะ มาอุดหนุนนะครับผม แวะกันครับร้านนี้อร่อยจริงครับ กรอบนอก นุ่มในพี่น้อง โอเค ฮัลโหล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  โอเค
เสียบมาต้องความ
เอออะไร โอเคครับพี่น้อง